สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นำกำไลนะคะสวยๆมาให้ชมนะคะ เป็นกำไลน้ำหนัก สิบ บาท ห้า บาทนะคะ สาม บาทก็มีนะคะ ลูกค้านี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนำมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะว่าวันนี้มีแบบไหนบ้างนะคะ ชิ้นแรกของวันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ เส้นนี้นะคะสามารถปรับระดับได้นะคะ ลูกค้าได้ยาวได้ได้ใส่ได้ตั้งแต่ข้อมือเล็กจนถึงข้อมือใหญ่เลยนะคะ เส้นนี้นะคะจะเป็นรูปหัวใจฉลุลายนะคะ ลูกค้าฉลุลายดอกไม้อย่างนี้นะคะไปไปทั้งทุกอันเลยนะคะ ลูกค้านี่เลยจ้า นี่ค่ะ งานเส้นนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็ดีไซน์เก๋มากๆนะคะ นี่เลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะน้ำหนัก สาม บาทเท่านั้นนะคะ เป็นสร้อยข้อมือนะคะ ชิ้นนี้เป็นสร้อยข้อมือค่ะ เห็นไหมคะ ดีไซน์เก๋มากๆเลยค่ะ สวยมากลูกค้า ต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นกำไลนะคะกำไลตัวกำไลนะคะ จะเป็นงานสานนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะเป็นประดับด้วยนะคะ ดอกไม้ลงยานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานมังกรนะคะ ลูกค้าลงยาสีสันสวยงามเลยนะคะ ดีไซน์เก๋ๆเลยค่ะ ลูกค้า อันนี้เวลาแกะนะคะ ก็จะแกะตรงนี้นะคะ ลูกค้า บอกเลยว่าชิ้นนี้สวยมากๆนะคะ ชิ้นนี้นะคะ น้ำหนัก ห้า บาทค่ะ ลูกค้า ดีไซน์เก๋นะคะ สวยมากค่ะ ต่อมานะคะ ลูกค้า สวยไหมคะ งานสวยงานเก๋มากๆเลยนะคะ ลูกค้า ชิ้นนี้นะคะจะเป็นกำไลนะคะ ตอกลายนะคะ ทั้ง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 อันเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นประดับด้วยนะคะ เพิ่มดีไซน์เข้ามาก็คือจะเป็นดอกไม้นะคะ ลงยาจะเป็นลงลงยาสีม่วงนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีแดง แล้วก็สีชมพูอ่อนๆนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นดอกไม้ฉลุลายนะคะ ดอกใหญ่มากแล้วก็สวยมากนะคะ ฝั่งนี้ก็จะลงยาดอกดอกไม้เหมือนกันนะคะ เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะกำไลชิ้นนี้นะคะ ลูกค้าน้ำหนักเพียง สาม บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสามารถสอบถามเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะ ดีไซน์เก๋มากๆค่ะ ค่ะต่อมานะคะ ลูกค้ากำไลชิ้นนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ ดีไซน์เก๋มากๆ ลูกค้านิยมมากๆนะคะสำหรับกำไลน้ำหนัก สาม บาทชิ้นนี้นะคะเพราะ รอบนี้นะคะเข้ามาประมาณ สิบ ชิ้นนะคะ ลูกค้าเพราะรอบก่อนๆขายไปหมดแล้ว แล้วก็มีออเดอร์จองเข้ามาแล้วนะคะ สาม ชิ้นนะคะ ลูกค้าเป็นดีไซน์ที่ใส่แล้วสวยค่ะ หนึ่ง ไม่เหมือนใคร สอง ดีไซน์เก๋ใส่แล้วดูไม่เอานะคะ ลูกค้ เก๋มากๆเลยนะคะ ลูกค้าชอบมากๆนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะเพราะใส่ออกงานแล้วเด่นแล้วสวยไม่เหมือนใครนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะได้กำไลชิ้นนี้นะคะ สามารถเข้ามาลองได้นะคะ ที่หน้าร้านทุกสาขาเลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้าชิ้นนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสร้อยเอ่อกำไลข้อมือนะคะ ฉลุลายนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้ลงยานะคะ ประดับนะคะ ลูกค้าตลอดทั้งอันเลยนะคะ ค่ะดีไซน์เก๋ๆสวยๆเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะ ลูกค้าน้ำหนักสามบาทนะคะ กำไลชิ้นนี้นะคะ ลูกค้าค่อนข้างใหญ่นะคะสำหรับลูกค้าที่รอบข้อมือใหญ่นะคะ ชิ้นนี้นะคะน้ำหนักห้าบาทค่ะ เป็นกำไลพ่นขนแมวนะคะ ตลอดทั้งอันเลยนะคะ ทั้งอันเลยนะคะ ดีไซน์เก๋แล้วก็สวยมากๆนะคะ จะเป็นรูปนี้ประมาณนี้นะคะ ทรงนี้นะคะ ลูกค้าหากลูกค้าท่านไหนชอบนะคะ สามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะไลน์แอดจะอยู่มุม มุมซ้ายมือนะคะของลูกค้านะ สามารถทักเข้ามาได้เลยแอดแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ลูกค้ากับกำไลห้าบาทนะคะ อันอันนี้นะคะก็จะเป็นกำไลตอกลายเหมือนกันนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะประดับด้วยดอกไม้นะคะ ลงยาสลับกันไปนะคะ เป็นลงยานะคะ สลับกันไปเลยค่ะ ตลอดทั้งอันเลยนะคะนี่ค่ะด้านในสวยค่ะลูกค้า ดีไซน์เก๋แล้วก็สวยนะคะ ใส่ออกงานนี่เลิศมากๆเลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ ชิ้นนี้กำไลห้าบาทค่ะ มันจะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ ลูกค้า มานะคะ ลูกค้าจะเป็นกำไลสิบบาทนะคะ จะเป็นรูปป้องไผ่นะคะ นี่เลยค่ะเนี่ยค่ะ รูปป้องไผ่นะคะ เป็นลวดลายป้องไผ่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นขนแมวนะคะ ตลอดทั้ง อันเลยนะคะ ลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะคะ เป็นลวดลายนะคะ แล้วก็จะเป็นที่แกะออกใส่นะคะ ลูกค้า ค่ะ ดีไซน์เก๋มากๆเลยนะคะกำไลอันนี้นะคะ น้ำหนักสิบบาทนะคะ ดีไซน์สวยนะคะ แข็งแรงทนทานเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่รอบข้อมือใหญ่นะคะ สามารถสั่งได้นะคะ วันนี้นะคะก็นำกำไลนะคะที่เข้าใหม่มาเพิ่มนะคะ อัปเดตให้ชมครบทุกแบบแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะเปิดออมกำไลก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะไลน์แอดที่ขึ้นโชว์บนบนหน้าจอนะคะ หรือจะโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ ห้า หก สอง สองเจ็ดห้าห้าหก ก็ได้นะคะลูกค้า คลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้มาชมกันนะคะว่าจะมีอะไรมาให้ชมกันอีกนะคะ รับรองว่า นำมาให้ชมกันแบบจุใจทุกวันแน่นอนนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เอ่อ YouTube ของทางร้านไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ไม่พลาดนะคะ สินค้าใหม่ๆที่เราจะอัปเดตลงทุกวันให้กับลูกค้าดูนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ